ความดี คือโฮงตี้ โฮงเพาะ ปัญญา คือโฮงสืบภูมิธรรมนำความดี คือโฮงตี้ โฮงเพาะบ่มปัญญา
ครับสวัสดีครับสำหรับ อี พี ที่เก้าแล้วกับความรู้เบื้องต้นแพทย์แผนไทย เมื่อวานเราได้จำแนกการกำเนิดมนุษย์ไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดมีสี่ประเภทนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับประเภทที่หนึ่งคือการปฏิสนธิของมนุษย์นิมิตและ วาระครรภ์กำเนิด เนาะครรภ์ปฏิสนธิของมนุษย์คืออะไรก็คือการที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเมื่อได้ตั้งอนุโลม ปฏิสนธินั้นน่ะ จะพร้อมด้วยธาตุทั้งสี่ พร้อมด้วย ธาตุทั้งสี่ของมารดาและบิดาที่สมบูรณ์ คือพร้อมทั้งปฐวีธาตุยี่สิบ อาโปธาตุสิบสอง วายโยธาตุหกแล้วก็เตโชธาตุสี่ ละคนกัน นะครับคือเกิดเพราะโลหิตบิดามารดาละคนกันเข้ากัน รวมกันผสานผสม เปรียบดังขนจามรีหนึ่งเส้น ชุบน้ำมันงาใส สลัดเจ็ดครั้งปั๊บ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  ยังติดอยู่มากน้อยที่ปลายขนจามรีเท่าไหร่ อันมูลปฏิสนธิแห่งสัตว์ทั้งหลายนั้นน่ะ สุขุมละเอียดดุจดังสุขุมังปรมาณูที่ละเอียดนัก คัมภีร์ได้กล่าวไว้นะครับการปฏิสนธิหรือว่าเราจะรู้ว่า ตั้งครรภ์เนี่ย บางทีตั้งครรภ์ได้เจ็ดวันก็จะเกิดเขาเรียกว่าประถม กาละฉะนั้นปฐมกาละฉะนั้นคืออะไรเรียกว่าชัยเพศ จะมีเขาเรียกว่าฤดูล้างหน้ามาหนึ่งที เนาะนะครับหรือไม่ก็ถ้ามิดังนั้นก็มารดาก็จะฝันวิปลาสวิปริต ให้รู้ว่า ตั้งครรภ์ รู้ว่าตั้งครรภ์และครรภ์จะสมบูรณ์ เขาเรียกว่าเจ็ดวันแรกเนี่ย ข้นเข้ากับดังน้ำล้างเนื้อ ต่อมาสิบสี่วันก็จะเป็นชิ้นเนื้อ ยี่สิบเอ็ดวันก็มีสันฐานดังไข่งู นะครับอันนี้จากคัมภีร์ประถมจินดาเนาะแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดวันเนี่ย ก็จะเกิดเป็นเขาเรียกปัญจสาขาก็คือมีศีรษะหนึ่งเท้าสองแขนสอง เรียกว่าปัญจสาขา นะครับครบสามสิบห้าวันก็จะมีบังเกิดผมขนเล็บฟันเกสาโลมานักขาทันตา ไปตามลำดับพอครบสี่สิบสองวันโลหิตจะบังเกิดเวียน ไปดังตานยุงเข้าไปที่หัวใจเป็นเครื่องรับของจิตวิญญาณ ผู้หญิงเวียนซ้ายผู้ชายเวียนขวา นะอันนี้ครับมันจะปรากฏออกมาให้เห็นตรงหน้า นะครับแล้วก็พอสามเดือน นะครับ โลหิตนั้นก็จะแตกไปตามปัญจสาขาที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ ในวันที่ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดวันที่มีปัญจสาขาโลหิตก็จะหลั่งไหลไป ตรงนั้น นะครับ แล้วพอครบสี่เดือนก็จะตั้งเขาเรียกอาการสามสิบสอง สามสิบสองคืออะไรก็คือ ปฐวีธาตุยี่สิบ อาโปธาตุสิบสองรวมกันได้สามสิบสองอันนี้สิ่งที่เราเห็น สามสิบสองประการที่เขาเรียกกันส่วนใหญ่ที่เขาบอกเกิดมาครบสามสิบสองนี่แหละตรงนี้แหละครับครบสามสิบสองประการนะครับครบสามสิบสองประการ เป็นเช่นนั้นมาก่อน จะเกิดตาและหน้าผากมาก่อนนะอย่างอื่นก็ค่อยๆตามลำดับ เป็นอย่างนั้น และเมื่อตั้งครรภ์ได้อีกสี่ สัปดาห์ต่อมาก็คือครบห้าเดือน ก็จะมีจิตวิญญาณมีเบญจขันธ์พร้อมด้วยรูปขันธ์เข้าด้วยกัน มีวิญญาณรู้ร้อนรู้หนาวตรงเนี้ย ก็จะมีธาตุลมและธาตุไฟ มาบวกกันเข้าอีกสิบเป็นสี่สิบสองประการ เป็นเช่นนี้นะแปล นะตามคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเนี่ยคือครบเท่ากับว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ที่จะเกิดมาเป็นครบสี่สิบสองประการเนี่ยหรือครบองค์ประกอบของคำว่ามนุษย์เนี่ย ที่อยู่ในครรภ์เนี่ย ต้องใช้เวลาถึงห้าเดือนแล้วก็อีกสี่เดือนข้างหน้าหรืออีกห้าเดือนข้างหน้าก็จะเป็นพัฒนาการต่อไปนะครับอันนี้เราเรียกว่าครรภ์กำเนิดนะครับในวาระนี้นะครับก็ อยากให้ติดตามในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็พอที่จะนำความรู้พอมีความรู้มาให้ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ
สุขสุนทรีภาพจงมีแด่ทุกท่านตลอดไป สืบสานภูมิปัญญาไทย หมอไทยและครูไทยด้วยคารวะณุ บูรพาครับ
ความดี คือโฮงตี โฮงเพาะ ปัญญา คือโฮงสืบภูมิธรรมนำความดี คือโฮงตี โฮงเพาะบ่มปัญญา